สวัสดีค่ะ มาเจอครูเอนะคะ สอนกิซอมบ้าอยู่ที่เชียงใหม่ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาทางช่องทาง โซเชียลมีเดียด้านล่างได้เลยนะคะ เพราะว่ามีข้อมูลอยู่ด้านล่างนะคะ โอเค เรามาเรียน กิซอมบ้ากันนะคะ พื้นฐานแบบที่หนึ่ง ของผู้ชายและของผู้หญิงจะไม่ต่างกันมาก เพียงแต่ว่าผู้ชายเริ่มที่เท้าซ้าย และผู้หญิงเริ่มที่เท้าขวา เราหันหน้าชนกันเต้นคู่กันนะคะ วันนี้เราจะพูดโดยรวมโดยยึดผู้ชายเป็นหลัก ยึดการย่ำเท้าของผู้ชายเป็นหลัก ก็คือผู้ชาย ย่ำเท้าซ้ายลงอยู่กับที่ โดยที่ กดพื้นลงไป ก่อนนะคะ กด แล้วถ่ายน้ำหนัก หลังจากเราถ่ายน้ำหนักสะโพกเราจะโดยธรรมชาติเหมือนกับเดินนะคะ ก็คือสะโพกและก้นจะออกโดยอัตโนมัตินะคะ แบบนี้นะคะ โอเค ถ้าเราย่ำเท้าช้า เราพยายามจะทำอยู่ใน8บีตตอนนี้คือเราจะเริ่มที่8บีต ทุกเพลงจะมีที่8บีตนะคะ8จังหวะ และ ในการย่ำเท้าให้ช้าลงเราสามารถควบคุมได้ โดยการ ย่ำเท้าให้อยู่ในจังหวะที่เราจะทำ เช่น เราจะทำ2จังหวะใน1ข้าง1ขา เช่น 1 2 ถ่ายน้ำหนัก 3 กด 4 ถ่ายน้ำหนัก 5 กด ตรง 7 และ 8 ค่ะ เราทำ4จังหวะในขาเดียว ในขาหนึ่งนะคะ เราจะทำยังไง 1 2 3 4 4 อยู่ที่กัน ถ่ายน้ำหนักเรียบร้อยแล้วนะคะ 1 ย่ำเท้า 4 อยู่ที่นี่ เมื่อกี้เราทำ1และ 2 ตอนนี้ 1 และ 4 อยู่ที่นี่ 5 ถึง 8 5 ย่ำเท้ากดลงไปกับพื้น 8 เราต้องจบที่สะโพกเรา ตรงนะคะ ออกด้าน ถ่ายน้ำหนัก 100% นะคะ 5 6 7 และ 8 โอเค โอเค เอาใหม่นะคะ เราทำ2จังหวะก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 4 จังหวะใน1ขา 1 2 3 4 5 6 7 8 ถ้าเราต้องการทำให้เร็วขึ้น แต่อยู่กับที่ทำยังไง 1 2 3 4 5 6 7 8 ง่ายนิดเดียว โอเค เสร็จแล้วเราลองทำทั้งหมดแล้วเราเต้นกับเพลงกันนะคะ เราจะทำหนึ่ง ทำช้าที่สุดก่อนก็คือ 4 4 2 2 และ 1 1 นะคะ โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 2 1 2 3 4 5 6 7 8 1 และ 1 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 นอกจากที่จะอยู่กับที่แล้ว มีช้ามีเร็ว เรายังสามารถเดินรอบๆได้กับคู่เต้นของเรานะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ทีนี้เราลองรวมทั้งหมด โดยเดินแบบต่อเนื่องโดยไม่หยุดนะคะ โดยที่จะทำช้าก่อน 4 4 2 2 1 1 แล้วก็เดิน รอบๆนะคะ เดิน ในลักษณะที่แตกต่างกัน ในทิศทางที่แตกต่างกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาฝึกกับเพลงกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 เร็ว 1 2 3 4 5 6 7 8 เร็ว 1 2 3 4 5 6 7 8 หมุนได้ หมุน